สวัสดีครับทุกคนแน่นอน ว่าต้องเคยได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ การดูแลรักษาเครื่องซักผ้าให้อยู่ในสภาพดีนั้นง่ายกว่าที่คิดมาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากการติดตั้งกันก่อนเลย วางเครื่องซักผ้าบนพื้นผิว ที่มั่นคงและเรียบเสมอนะครับ เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและป้องกันการเอียง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกใกล้กับแหล่งน้ำและแหล่งจ่ายไฟ และมีการต่อสายดินอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ก่อนเริ่มซักผ้าทุกครั้ง อย่าลืมดูคู่มือการใช้งานนะครับทำความคุ้นเคยกับคุณสมบัติและวิธีการใช้งานที่ถูกต้อง ของเครื่องซักผ้า สายไฟปลั๊กและสายยางว่ามีความเสียหายหรือไม่ และใช้ผงซักฟอกที่เหมาะสมตามที่แนะนำด้วยนะครับ เวลาซักผ้านะครับ อย่าใส่ผ้าเยอะไปใส่ผ้าปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องทำงานหนักเกินไปและลดแรงสั่นสะเทือน เลือกโปรแกรมการซักที่ถูกต้องตามประเภทของผ้าและระดับความสกปรกและที่สำคัญอย่าเปิดฝาเครื่อง ขณะที่เครื่องกำลังทำงานนะครับ การบำรุงรักษาเป็นประจำสำคัญมากนะครับทำความสะอาดถังซักซีลประตูและส่วนประกอบอื่นๆเป็นประจำ เพื่อป้องกันคราบผงซักฟอกและเชื้อโรค ตรวจสอบและทำความสะอาดท่อระบายน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการอุดตันและการรั่วไหล หากพบว่ามีชิ้นส่วนใดชำรุด ให้รีบติดต่อช่างเทคนิคทันที สุดท้ายนี้มีคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ไม่ควรให้เด็กเล็กเข้าใกล้เครื่องซักผ้า เว้นแต่จะมีผู้ใหญ่และตรวจสอบระบบไฟฟ้าเป็นประจำ และใช้ปลั๊กและสายไฟที่ได้มาตรฐาน หากเครื่องซักผ้ามีเสียงผิดปกติ หรือทำงานผิดปกติ ให้หยุดใช้งาน และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ การปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ จะช่วยให้เครื่องซักผ้าของคุณปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นด้วยนะครับ ขอให้ซักผ้าอย่างมีความสุขนะครับ